สวัสดีค่ะชาวราศีกุมภ์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมกราคมเนาะก็ เมย์สับไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ เอาจริงๆเมย์ยังไม่เห็นไพ่นะเมย์ยังไม่เห็นไพ่โอ๊ย แบบดึกนะคะ อัดคลิปตอนเช้าเมื่อไหร่นะเนี่ยเป็นเป็นเป็นอย่างนี้ทุกทีนะ อืม ก็เมย์ทำการสับไพ่ให้แล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเอาจริงๆมันยังไม่เห็นไพ่หรอกนะแต่เมย์สับไว้ให้แล้วนะคะ ต้องย้ำนะคะว่าเป็นการดูดวงความรักนะ โดยภาพรวมนะคะ ไม่เน้นท่านใดท่านหนึ่งนะ ไม่ได้เจาะจงนะคะใครอยากดูดวงเจาะจงก็แอดไลน์นะ มาดูดวงส่วนตัวนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีกุมภ์คือท่านที่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดเออยี่สิบมกรานะคะ ถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ เอ้ย ถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะ ยี่สิบมกราถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ไพ่สามเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ Prince of Swords อ่า มันอยู่ในตำแหน่งของอดีตเนาะที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีใครบางคนทิ้งให้คุณต้องอยู่เพียงลำพังนะคะ ทิ้งให้คุณต้องอยู่เพียงลำพังแล้วก็ไปคุยคนอื่นนะ หรืออาจจะไปอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเมย์รู้สึกว่า ช่วงอดีตที่ผ่านมาในการที่คุณถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพังหรือว่า ในช่วงเวลาที่คุณต้องเหน็บหนาวหัวใจเนี่ยแม้ว่าคุณไป หาคำตอบนะคะ ไปปรึกษาใครบางคนนะคะ แล้วก็ พร้อมที่จะกลับมาสู้อีกครั้งนะ พร้อมที่จะกลับมาสู้กับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่การที่คุณต้องกลับมาต่อสู้กับความสัมพันธ์ แต่ว่าอาจจะเป็นการที่คุณพร้อมที่จะกลับมาสู้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโสดนะ ต้องอยู่คนเดียว หรือว่าต้องกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะ มาดูไพ่ <laughs> โอเค ไพ่ ปัจจุบันนะคะ ไพ่เก้าเหรียญขึ้นมา ไพ่ The Moon นะ ถ้าไพ่ The High Priestess ในที่นี้นะคะ คุณอาจจะ ไปเกี่ยวข้องกับคนที่ มีความลับกับคุณนะ เห็นไหม อย่างที่เมย์บอกไพ่ Prince of Swords มันต่อกันเลยเก้าเหรียญ ในบางท่านเนี่ย คุณอาจจะสู้นะคะ ต่อให้คุณต้องกลับไปเป็นโสดอีกครั้งเนี่ย เมย์ว่าคุณ คุณไม่กลัวนะ เพราะมีไพ่ The Moon กับไพ่ The High Priestess ขึ้นมา สถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ มันเครียดนะ มันอึดอัดนะคะ คุณมีความกังวลนะคะ คุณค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็คุณรู้สึกเหมือนบางครั้งเนี่ย คุณอาจจะ ไปเป็นที่สองของใครนะคะ เป็นมือที่สามของใครก็ได้นะ ไพ่ The High Priestess เข้ามาก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณอาจจะเป็นมือ ไปเป็นมือที่สามโดยที่คุณเองไม่รู้ตัว เพราะมีไพ่ The Moon เข้ามาใครบางคนปิดบังความปิดบังบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะ ไม่ได้เปิดเผยกับคุณทั้งหมดนะ ส่วนคนโสดนะคะ ให้ระวังให้ดีนะ ช่วงนี้คนที่เข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะไม่จริงใจนะ มีโอกาสจะมีความลับกับคุณนะคะ ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ โอเค ไพ่ Energy นะคะ ช่วงสิ่งที่จะเกิดภายในเดือนนี้เนาะ ไพ่ The Tower Wheel of Fortune แล้วก็ Queen of Pentacles แน่นอนค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ เพราะคุณพร้อมที่จะสู้แล้วนะคะ แล้วก็จักรวาลก็บอกว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่มีความสุข ถ้ามันไม่ชัดเจน จักรวาลจะพังให้คุณค่ะ พังแล้วเคลียร์ทางให้คุณ สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ สิ่งที่มั่นคงกว่าจะเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินที่เข้ามานะ มังกรนะคะ พฤษภนะคะ แล้วก็ อืม กันนะคะ ธาตุดินนะคะ สามราศีนะ Queen of Swords นะคะ Energy ทั่วไปของคุณเดือนนี้ คุณต้องเข้มแข็งนะคะ ไพ่ Queen of Swords ขึ้นมาแม้ว่าคุณเข้มแข็งน่ะ เอาจริงๆ คุณเข้มแข็งพอที่จะสู้ปัญหาต่างๆได้ เพราะไพ่ Queen of Swords ต่อให้คุณเสียใจแค่ไหน ต่อให้คุณเศร้าแค่ไหน คุณก็สามารถสวมหน้ากากเป็นอีกคนหนึ่งได้ เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งได้ เป็นผู้ชายที่เข้มแข็งได้นะคะ โดยที่คุณไม่แคร์หรอกว่าสถานการณ์รอบข้างจะเป็นยังไง แต่ว่าคุณรู้ว่าคุณผ่านไปได้ แล้วคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร แล้วตอนเนี้ยเป็นตอนที่คุณชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองมากที่สุดนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูไพ่นะคะ คำแนะนำเพิ่มเติม ให้ชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนมกราคมนะคะ จะเป็นยังไงนะ คำแนะนำเพิ่มเติมสามใบค่ะ โอเค ไพ่สี่ถ้วย ไพ่ The Fool นะคะ โอเค ไพ่ The World เขาบอกว่านะคะ สี่ถ้วย The Fool The World ขึ้นมาเนี่ย อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ตามที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ ปล่อยไปซะนะ ปล่อยไปซะ ไพ่สี่ถ้วย อะไรที่คุณอยู่แล้วคุณเบื่อ คุณหน่าย คุณไม่มีอะไร มันไม่มีการพัฒนาอะไรก็ตามเนี่ย เป็นไพ่ The Fool เข้ามา ไพ่ The World เข้ามา จักรวาลจะพัดสิ่งใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆ มาให้คุณนะคะ ได้เริ่มต้นใหม่นะ สดใสกว่าเดิมนะคะ ลองเสี่ยงดูนะ เขาบอกไพ่ The Fool คือมันเป็นไพ่การเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณก็ต้องยอมเสี่ยงนะคะ ลองเสี่ยงดูด้วยนะ โอเคค่ะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะของชาวราศีกุมนะคะ ก็เซิร์ฟๆนะคะ ประจำเดือนมกราคม ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ